ใยไหมชวนเล่น เย้
อะไรนะวัสวี มาคิดด้วยขุนพลชุกจิตวัฒน์ที่กินมุกเชวนนท์ผู้ชชัย
เขาคุยอะไร
เอ้าทำไมพี่พี่ใส่ชุดพละล่ะ ใช่ เออเขาน้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนเรา
แล้วแม่พวกพี่โตแล้วจะใส่ชุดอะไรก็ได้
โอ้โห เด็กรุ่นเร็วกับเราขนาดนี้เลยเนี่ยแค่ถามดีๆเองเองใส่ชุดนักเรียนสบายกับอีกใช่ไหมเธอ
แค่เขาดีๆเอง ใช่
ใครบอกใส่ชุดพละสบายกว่าเยอะ
ชุดนักเรียนสบายกว่า
ชุดพละสบายกว่า
ชุดนักเรียนสบายกว่า
งั้นเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าชุดไหนสบายกว่ากัน
มามาแข่งวิ่งกันไหม
โอเค มาแข่งวิ่งกันเลย
แต่เพื่อเราจะได้ไหมเราใส่กระโปรงอยู่
เออก็จริง
อย่าวิ่งเลยเสียกระโปรงจะไม่ได้เปิด
วิ่งช้าๆก็ได้
พร้อมไหม หนึ่งสองสาม ชนะ เย้ชนะ เมื่อกี้กระโปรงหมุนโบเลยฮ่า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 โอ้ยอายจังเลยอ่ะ
ไหมเรามาแข่งวิ่งกันได้หนึ่งสองสาม เย้ชนะเหนื่อยจังแต่ดีนะวันนี้ใส่ชุดพละสบายจังเลย ห้องเรียนกันดีกว่า
แหมเขาตีลังกายังหมุนทำได้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูดีกว่า
เฮ้ยหมดระวังนะหมดใส่กระโปรงนะ
แค่นี้จิบจิบ
ว้าวเฮ้ยเห็นตัวจะหมดเลยอ่ะ
ไม่
อะไรให้ดู โอ้โหแค่นี้เองแล้วเธอตีลังกาได้ไหมล่ะ โหเธอทำได้เหรอ YaiMai โชว์สิ จิ๊บจิ๊บ เฮ้ยแค่กางขามากหน่อยไปเองอุ้ยเก่งไงไหม
พวกเราไปเลยกันดีกว่า
ดีนะเราใส่ชุดได้เลย
ก็ได้เลยในห้องเนาะไม่ต้องใส่ชุดพละไม่ต้องไปวิ่ง
ได้เหมือนตาย
ไม่เหมือนกับพี่ไหมเลยเนาะ
ก่อนอื่นทั้งสองคนจะต้อง warm up ร่างกาย เริ่ม เอาท่าอื่นอีก โอเค กระโดดตบสิบครั้ง
สอง สาม
ไม่พร้อมเริ่มใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เริ่มใหม่
โคตรเหนื่อยเลย ว่าพิมพ์ทำไมเปียกขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย ก็เล่นพละมาไง ดูสภาพ โอ้จริงบีมพละที่ไรเสื้อเปียกหมดแล้วเหงื่อเต็มตัวหมดแล้ว
นี่เธอ นี่เธอฉันเอานางมาด้วยนางอยากไปเล่นสนามแค่มันอยากเล่นแซงสิเดี๋ยวกระโปรงก็เปิดหรอกไม่ใช่เล่นเป่าๆฉันไม่เล่นแรงก็ได้ นี่น้องเออน้องยิ้มเลยเธอ
พวกเราต้องเล่นให้แรงที่สุดเยอะเยอะ เบาจังวะ
นี่เธอมาเรามาปีนต้นไม้กันไหมเดี๋ยวฉันปีนให้ดู โอ๊ยปีนไม่ถนัดเลยใส่กระโปรงมารีไม่ได้ บอกแล้วไง
ไม่
ว่ามันไม่ได้ ก็จะใส่กระโปรงมาด้วยปีนก็ไม่ได้ อย่าปีนเถอะ เราใส่กระโปรงไม่ได้เถอะไป ไม่ ฉันฝึกก่อนเถอะ ว้าย ไปไหม
เฮ้ย YaiMai หรือว่าเราจะลองปีนต้นไม้กันดี เห็นพวกผู้ชายชอบทำ เออ เอาเลยอ่ะแกลองปีนก่อนเลย ได้ไหม ไม่ได้อะ YaiMai ลองดูแก ลองดู ไม่ได้อยู่ดีอะโอ้ ไม่เป็นไร แกลองปีนดิ ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้แขนฉันสั้นเกิน
โห อุตส่าห์ใส่ชุดพละมาแล้วนั่นเนี่ย ช่างมาเถอะ ไปเล่นอย่างอื่นกัน
เฮ้ยยายมอนกระโปรงเปิด รีบปิดเร็วพวกเราใส่กระโปรงนะระวังด้วยโอเค
ใหม่ลองตีลังกาให้ดูอีกรอบสิ ได้เลย พอยัง อีกรอบ จะ พอยัง อีกรอบ โอ้โห YaiMai ล้มเลย
ก็ใช่น่ะสิหลายรอบเกินเวียนหัวจะล้มอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเจ็บหัวเขาเลยดูดิช้ำหมดเลยอ่ะ ดีนะที่ฉันใส่กางเกง
ใช่ถ้าเธอใส่กระโปรงนะ
ทำไมกระโปรงครอบหัวฉันน่ะสิ
ใช่ถูกต้องเลย
ถ้าคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นก็ลองทำเองดูสิ
ได้
จ้าจ้าแม่คนเก่ง อ๋อ เห็นไหมล้มเหมือนฉันเลย
โอ้ย YaiMai ขอโทษก็ได้
เมื่อกี้หมอนั่งยืนเสียเมื่อกี้กระโปรงเปิดเลยเรียนไปเลยโทษที
ถึงบ้านแล้วเย้ ขี้เกียจที่สุดกดเลย
เฮ้ยหมอนขนมเลอะเสื้อแล้วเนี่ยใส่เสื้อสีขาวหน่อยระวังเลอะ ไม่เลอะใช่มันคือคุณหนุ่มฟังไงเดี๋ยวมันเลอะที่กระโปรงแล้วนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ตกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรดีนะที่เป็นเสื้อพละถ้าเป็นเสื้อนักเรียนอะเลอะแน่